หลังขาวต่อยสิบสองเนาะ
สิบแปดครับ
สิบแปดสิบแปดรายการพี่โต้ง
ครับ ใช่ครับ
เจอเฮอร์คิวลิสตอนแรกที่ขึ้นป้ายกับเฮอร์คิวลิสทำไมได้ไม่ได้โต้ไม่ได้ต่อยกัน
เขาถอนแล้วขึ้นใต้ดีขึ้นป้ายที่สงขลา
อ๋อเขาเป็นคนถอนนะไม่ใช่เรานะ
เขาถอน ใช่ครับ
หลังขาวไฟล่าสุดชกไว้กับใคร
ต่อยฝรั่งครับต่อยสามยกครับ
ที่ ที่
ล่ามเนินครับ
เวิลด์ซีรีส์เนาะ
ใช่ครับ
หายห้ายกไปกี่เดือนแล้ว
มัน หลายเดือน หลายเดือนอยู่
หลายเดือน
ครับ
สามยกเออห้ายกครั้งสุดท้ายต่อยไว้กับใคร
ทักษิณเล็กครับ
จับ อ๋อที่ที่พลิกเกมด้วยศอกที่รังสิตแล้วก็หายไปสามยก
ฟัน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
สามยกชกกี่ไฟ
ไฟเดียว
อ๋อไฟเดียวอุ้ยรายการเราก็ขาดขาดอยู่เนาะ
ใช่
เป็นอะไรทำไมอ๋อเพราะผู้ชกก็ถอนไป
ใช่ครับ
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรเนาะ
ครับ
กับเฮอร์คิวลิสไฟนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อย ที่ขึ้นป้ายร้อยสี่เอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
คุมเยอะไหมเวท
เยอะ
อ่าปกติหลังก็คุมอยู่แล้วนะเจ็ดโลอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พิกัดที่ชอบชอบเลยเท่าไหร่ครับ
ก็ชอบประมาณประมาณนี้ครับร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ครับ
ร้อยสี่เอ็ด อ่าต่อยที่ปาจีน
ใช่ครับ
ดูน้องเขาเป็นไงบ้างครับเฮอร์คิวลิส
ก็น้องก็ มีเขาแข็งแรงครับแข็งแรงครับ
อ่ามีความแข็งแรงเข่าคงได้แลกกันนะเนาะแต่ไฟที่เห็นเสริมหมัดไปป่ะ
ใช่ ใช่ครับได้แรกครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ อยากลุ้นมวยกับผมนะครับฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับก็สมัคร add ไลน์ไปเลยครับสมัครฟรีมีโบนัสนะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าอย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R เก้าเก้าเก้านะครับมีทั้งมวยมีทั้งฟุตบอลและกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับครบจบในเว็บเดียวและก็อีกหนึ่งช่องทางผมฝากไว้ก็คือพักยกเอาไว้ออกตัว แอท เอ อี เค แปดหก นะครับ แอท เอ อี เค แปดหก นะครับพร้อมที่จะรับใช้ท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นนะครับย้ำนะครับสองช่องทางผมฝากไว้นะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าสมัครฟรีมีโบนัสครับครบจบในเว็บเดียวรวมไปถึงพักยกกับเอกชุมพรนะครับ แอท เอ อี เค แปดหก ขอบคุณและสวัสดีครับ